พร้อม
อันนี้ quest Hornet ปะเนี่ย
ใช่
จริง ไม่เลย
ทรมานแล้ว
หน้าประตูออกจะช้าระวัง
อุ้ยมันกระโดดมันกระโดดมาแล้วมันกระโดดมาแล้ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว
โอ้โหออกมาเต็มจอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเลี้ยวกลับ
ดูดีนะวิ่งเลยนะ ตี ตามไป
โอ้โห
โอ้โห
สัตว์มอนซี่ติดเลยกู
ไม่ทันที
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
มันอยู่ตรงเนินอ่ะ
อย่าดูถูกสี
ไอ้เหี้ย
ขอร้อง อย่าดูถูกฝี ไม่คืออย่าใช้คำว่าอย่าดูถูกฝีไว้ใช้คำว่าอย่าดูถูกมอน140ดูถูกมอน140โคตร
อยู่ห่างกันเกินไปว่าโดดลงเลย
ขอบคุณครับ เกือบ
เอ้า
เกือบ
โอ้ดันทีพอดี เดี๋ยวผมแท็บให้ตีไปเลย
ดีนะปลาแม่น
เฮ้ย KO ก่อน
ต่อขา
KO ก่อนเด้
เร็วเร็วเหลืองแล้ว
KO คาหลุมเลย
ลงมาเลย
ไม่เดี๋ยวมีชาเดี๋ยวมีชาจะแท็บทำไม
โอเคงั้นปล่อยไป
โอ้โห
แหมแหมแหม
โคตรเงียบเลย
ขอขา
เอาขาไป
เอ้า
อันนี้มันล้มเพราะอะไรอ่ะ
อะไรวะ ถอยไปหลุมๆดิ
เฮ้ย
เด็กเนี่ย สั่งได้เนี่ยเราเชื่อง
ไเออ
เอ้า
ขี่ ขี่กลางอากาศโทษ
เออยืนการ์ดรอเลยเว้ย
จริงอ่ะไม่ ผมว่าต้องมีสล็อต คลิปอะไรก็ได้ที่ไม่น่าเอาคลองไป พอคลองไปก็จะดูง่าย
ได้ได้ งั้น งั้นเดี๋ยว request
ไม่ผมจะไปนอนแล้วตอนนี้ request ก็อัดไปเลย3 โมง
โอ้ นี่เรามาทำเวลาไงแต่
ว้ายทีเล็ก
ว้ายกระจอก
เอาทองมานี่คือจะทำเวลาเห็นใจกันบ้าง รู้ว่าพวกง่วง
กระจอกเลยพอมีพองขี่กระจอกเลย
เออ
นั่น
เนาะมันรู้สึกว่า quest ง่ายไปเลย
จะรับที่แล้วที่กัดนี่คืออะไร
ไม่คือแต่มันก็อยู่กับฝีมือคนเล่นด้วยส่วนหนึ่งแต่พอมีขี่แล้วมันรู้สึกว่ามัน ดูง่ายง่ายขึ้นเยอะ
ง่ายขึ้นเยอะ
ใช่
ได้
แต่คือพอมาทำจริงมันไม่ง่ายหรอก
โอ้ยนะให้เปิดไหม
เปิดเลย
เออได้ได้ได้
เข้าไปตบก่อนไม่อยู่
แต่ขัดจังหวะขี่ได้ยากชิบเป่ง เดี๋ยวลองดูไหมตัวสองแบบไม่ขี่ นี่
ไม่เอาครับเอาทำเวลาเลยครับ
แหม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 
ไหนๆก็ทำไปแล้วก็ทำไปเลยครับ ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำเลยครับถ้าไม่มีขี่ก็ต้องไม่มีขี่แต่แรกเลย
โอ้
อ่ะครับละ
เอาไปสิ
เพียนตลอด
เอ้ย ไม่หลุดนะจ๊ะ
หลุดแล้วจ้า
โอ้ยอยู่โคตรไกลเลย
อุ้ย ไกลจริง
ตัดทัน
การ์ดพอยต์เสก เจออาจารย์ต้องการพอยต์
กบปลาไม่โดนเลยวะตัวนี้
เฮียดู
กลางอากาศเอาเหี้ยเอ้ย
เออ
ปลาโหดมาก
อุ้ยโทษ
เอาคุณเจ
เออไปแล้ว
โทษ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 ขอโทษโทษโทษพลาดพลาด นับผิดนับผิด
นั่นไงบอกเลย
ไม่ ทีก็สามแล้วนะ มาแล้วครับ เดี๋ยวโอนะ
เฮ้ยสวยงาม
รอชารอชา
นานนาน
ใคร จะแท็บ
เดี๋ยวแถบให้หลังชา
แท็บหลุมแท็บหลุม
โอเคขอ เดี๋ยวไปซอยกันตรงนั้นแต่ ยา โอ้ยได้วะ อุ้ยมันกระตุกอะ
อ้าวจะตายแล้วเหรอ
ลากไปอัดเลย
เยี่ย
ไม่มันหนีอ่ะ
ไม่รู้ใครมีแท็บใครมีแท็บถือไว้
หรือมันถึงเวลา
มันคงถึงเวลาแล้ว
นี่อยู่นี่
ใครมีแท็บถือ
อ้าว
เฮ้ยถามจริง
อะไรอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้เร็วไป
วายทีเล็ก
อะไร
เฮ้ยทุกทีมันไม่เร็วขนาดนี้
อะไร
เรารักทีเล็ก
6 นาที
คือชุดคิรินมันสวยก็เงี้ยแหละครับเวลามันเหลือไว้
เฮ้ยเดี๋ยว6 นาทีนี่เองเหรอ
ไอ้เคียนี้ก็ไม่ได้ชุดเอาจริงอาจารย์เหมือนปกติด้วยนะ
ทำเสร็จ
6 นาที 24 วิหล่อมากนะ